สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ช่วงนี้มะม่วงแก้วขมิ้นก็น่าจะออกตลาดเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเป็นฤดูกาลของเขาแล้ว ที่บ้านสวนพิมพลอยของเราก็แก่จัดแล้วครับ ได้กินมาประมาณครึ่งเดือนแล้ว วันนี้เราก็เลยจะมาเพาะเมล็ดกันครับ ตรงโคนต้นไม้ของเราเราก็จะทิ้งพวกเศษอาหารนะครับ เอาไว้เป็นปุ๋ย แล้วก็อันนี้ก็คือเราแกะออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะแกะเอาเฉพาะข้างในนะครับ ไปเพาะชำนี่ครับ ผมก็จะทิ้งไว้ให้แห้งประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวพอแห้งเสร็จเราก็จะตัดนะครับ ตัดเหมือนเมื่อกี้เนี่ยครับ ก็คือตัดเพื่อจะแกะเอาเมล็ดข้างในออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับเราก็จะตัดแบบนี้นะครับ ตัดเพื่อจะดูเนื้อของเมล็ดข้างในนะครับ อันนี้เราก็ทิ้งไปนี่ครับ ส่วนมากผมก็จะจับดูว่าเขาอ่อนนิ่มเกินไปไหมนะครับ ถ้าเขาแข็งๆอยู่ก็ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้นะครับ ดูอันนี้นะครับ ใช้ได้ไหมอันนี้ก็ไม่เหลวครับ นี่ครับเขาเริ่มจะมีติ่งๆออกมาแล้วนะครับ ส่วนมากก็ทิ้งให้มันแห้งหรือหมาดอยู่ 4-5 วันนะครับ เพราะเราก็กินแค่วันละลูก2ลูกนะครับ อันนี้ก็แน่นครับ อันนี้ก็มีติ่งรากออกมาแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ค่อยๆเพาะไปเรื่อยๆครับ ปีที่แล้วเราก็เพาะไปประมาณ 50 ต้น แล้วก็แบ่งๆเพื่อนไปปลูกด้วย แบ่งเพื่อนไปด้วยนะครับ อันนี้ก็กำลังจะมีติ่งแล้วเหมือนกันครับเนี่ย เราสามารถเลือกเอาได้ครับว่าต้องการขนาดไหนนะครับอันนี้ก็แข็งแรงดีครับ แล้วมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ การปลูกด้วยการเพาะเมล็ดเนี่ย2ปีเขาก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ไม่ได้นานเหมือนมะม่วงพันธุ์อื่นๆ นี่ครับมีติ่งเหมือนกันเล็กๆ อันนี้เหลืออีก3อันเดี๋ยวรอให้แห้งกว่านี้ก่อนครับ ให้แมลงเขาแทะเนื้อไปก่อนนะครับ นี่ครับนี่ได้มาแค่นี้ก็พอแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเอาไปใส่ถุงดำกัน ทีนี้เราก็จะเอาดินใส่ถุงดำก่อนนะครับ ดินก็เป็นดินปลูกทั่วไปนะครับ ที่เขาผสมไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาใส่นะครับ ให้สังเกตเขาจะมี ด้านนูนๆกับด้านเว้าๆอย่างนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนทองเขานะครับ ด้านเว้าๆนี่เอาขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็เอาดินกลบพอประมาณ เสร็จแล้วครับ1ถุง เอาดินกลบพอประมาณ2ถุงแล้ว3 อันนี้ถุงที่ 4 นะครับ ถุงที่ 5 ถุงสุดท้าย ถุงที่ 6 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปตั้งเรียงกับเพื่อนๆก่อนนะครับ แล้วค่อยรดน้ำ อันนี้ก็เพื่อนๆของเขาครับ คือเราค่อยๆเพาะชำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาเรียงต่อกัน เดี๋ยวเอาน้ำมารดชุดใหม่ก่อนครับ ชุดเก่านี่รดไปเรียบร้อยแล้ว เป็นการเพาะชำที่ง่ายมากๆเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือชุดแรกนะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์เขาก็จะเริ่มออกมานะครับ อันนี้ก็คือชุดเดียวกันนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะงอกไม่พร้อมกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีขึ้นมาหลายต้นนะครับ เราไม่ต้องเสียดาย เราก็หักทิ้งไปเลยนะครับ หักทิ้งไปเลยให้เหลือต้นเดียวนะครับ ให้เหลือต้นที่แข็งแรง นี่ครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการเพาะชำมะม่วงแก้วขมิ้นโดยใช้เมล็ดนะครับ เราก็จะดูแลในถุงดำจนกว่าเขาจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็เอาลงปลูกอีกทีก็ช่วงก่อนหน้าฝนนะครับ เหมือนปีที่แล้วเราก็ปลูกอยู่ประมาณ 40 ต้น เพาะชำไว้ 50 นะครับ ปีนี้ก็น่าจะเพาะชำสะสมไปเรื่อยๆให้ถึง 50 นะครับ แล้วก็ค่อยปลูกช่วงก่อนหน้าฝนที่จะถึงนี้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ